อือควงไป อือ ลำ ลำฮึบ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  ฮึบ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  <laughs> ไม่แรงแต่มันมาดิ สับไปดิ มาเลย มึงสวิงกิ้งหน่อยปัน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  เออ <laughs> ไม่โดน เออไม่โดนเว้ย มาเลย ปั่นหัวลงลงท้ายมั้งควง อืมว้าว สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมแหมเรากลับมาเจอกันอีกแล้วกับเกม Monster Hunter Wilds นะครับผมแล้วก็วันนี้โอ้โหอาวุธที่เราถืออยู่ตอนนี้ก็คือดาบคู่นั่นเองนะครับผมจาก part ที่แล้วเราไปเล่นดาบยาวใช่ป่ะเออก็แหมก็ต้องมีดาบสั้นกันต่อไม่แล้วก็ดาบคู่ของเราวันนี้ก็จะเป็นธาตุไฟนะครับผมส่วนตัวที่เราจะไปตีนั้นก็คือจะเป็น Jin Dahaad หรือว่าพี่บิ๊กพี่ใหญ่ของเรานั่นเอง <laughs> จริงๆมันก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะแต่ว่าเออตัวมันค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงแล้วก็ถ้าเราเอาดาบคู่ไปเนี่ยเออมันจะมีท่าที่แบบว่าท่า focus strike ใช่ป่ะที่มันจะแบบโอ้โหปาดยิ่งยาวยิ่งแรงนะครับผมปะก็อาวุธอาจจะไม่ได้เท่มากนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าธาตุไฟมันแรงดีนะครับผมก็โอเคสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ไว้ผมนะครับผมเห็นนะว่าดูกันอยู่อย่าลืมกดให้ด้วยเข้าใจไหมโอเคไปครับผม let's go ก็โอเคนะครับผมแม่ตัวที่เราจะไปตีก็ต้องไม่ใช่ตัวธรรมดาอย่างแน่นอนมันก็ต้องเป็น Temper Jin Dahaad หรือว่าตัวม่วงของเรานั่นเองนะครับผมมาจะไหวหรือเปล่า <laughs> ตัวใหญ่ๆสูงสูงเอาดาบคู่ไปตีเออปะไม่เป็นไร let's go กันเลยครับโอเคไป ไปก่อนก่อนอื่นเราก็ต้องไป sneak มันก่อน เฮ้ยอย่านะอย่าเพิ่งโกรธนะ อย่าเพิ่งโกรธเขานะเตงเขาขอจ้วงก่อน จ้วงเลยมาฮุบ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  ชาร์จถ้าชาร์จเราจะเสีย stamina นิดนึงแล้วก็มันจะมีถ้ามันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับสำหรับอาวุธดาบคู่ มันจะมีท่าพิเศษก็คือถ้าเราแบบว่าหลบถูกจังหวะเนี่ย เออเราจะได้แบบเหมือนเป็นจะได้ท่าใหม่มานะเนี่ยอุ้ยโอ้โหไม่ทันไม่ทันว่ะโอเคเวลาเรากระโดดเราจะมี damage ด้วยนะโอ้ย <laughs> กูบอกแต่พูดโอเคเอาใหม่ไม่ละไม่เล่นละ โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวขอกินยาแป๊บดื่มยาแป๊บใจเย็นนะครับคุณพี่ มาเลย ฮึบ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  ฮึบ ฮึบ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไร เดี๋ยวโอ้โห โอ้โห ฮึบ ควงควงอติฮึบฮึบฮึบไม่โดนชิบหายละ โอเคหลบก่อน มันค่อนข้างจะกิน stamina นะเอ้ยผมลืมเอาของแบบเติม stamina มาว่ะ กวาดมันกวาดว้าย เฮ้ย ใจเย็นเฮีย เราจะต้องตัดหางด้วยนะเนี่ยเพราะฉะนั้นล่วงให้เราหน่อยเถอะ ฮึบ ฮึบ โอ้โห เวลากดท่านี้อยู่แล้วมัน มันค่อนข้างจะ ยุ่งยากเว้ยเฮ้ย โอเคโอเคขอตั้งหลัก ไม่ได้ซ้อมมาด้วยว่ะ <laughs> อืออือ อือ อือ อุ้ยสุดยอดอุ้ยแมวแมวเอาว่ะ โอเคโอเค ฮึบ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  ว้า <laughs> กูทำอะไรเนี่ยเดี๋ยว โอเค ไม่เป็นไรควงควงไปก่อน ฮึบ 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 ฮึบฮึบ อืมเราต้องเก็บต้องเก็บ buff ดาบให้เต็ม อืม มาแปลงร่าง เข้า demon mode จากกรีด อย่ากรีดได้ไหมอย่ากรีดได้ไหมครับ อืม ฮึบ ทำไร ทำไร อืม แปลงร่าง demon mode แล้วไปควงไปควง อืมโอเคสวยเพราะว่านอนว่า ฮึบควง โอ้โหโห อืมเป็นไง เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> stamina หมดเราต้องอย่าตีเพลินนะเออ stamina หมดนะ โอเคเฮ้ยหนีเว้ยหนีเว้ย ควง <laughs> เป็นอาวุธที่ กดตีรัวๆไป <laughs> เดี๋ยวก็โดนเอง นะครับผมโอเค มา phase แรกผมขอตั้งหลักก่อนแล้วกัน เออ โมแต่พูดโมแต่สอนไง ไปเราเอาจริงละไปครับผมมา เฮ้อ ไม่เล่นละ ผมขอเข้าสู่โหมด จริงจังแล้วกันเรา sneak อีกได้ปะวะ sneak ไม่ได้แล้วว่ะ ฮุบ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 เอาเลยฮุบฮุบต้องพยายามรีบตีให้ตัวมันแตก กรีดกรีด โอเคพยายามเข้า demon mode บ่อยๆนะครับเพราะมันจะแรงมากฮึบฮึบ ฮึบนี่เป็นไง แบบกระโดดรวดเร็วทันใจเราจะได้ท่ากระโดด แบบติด damage มา เราลืมเราลืมกลับร่างว่ะ แย่ละโอเคโอเค ไม่เป็นไร ตีไปก่อน ฮึบ ฮึบเดี๋ยวแปลงร่างฮึบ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  หวง หวงมีแผลยัง ลำไปก่อนกูลำดาบลำดาบฮึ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 บโอเค เดี๋ยว โอเคโอเคมีมอนเสือก ได้เลยสวยเลยเดี๋ยวเรา ว้าว่าโอเคโอเค ตีตีขาหลังไปก่อน เออจริงๆเราควรจะตีหัวนะ แต่ว่า เอาให้มันล้มก่อนแล้วกันแล้วก็เอาหางให้ขาดแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเน้นหัวนะครับผมช่วงนี้ก็พยายามเน้นข้างหลังไปก่อนฮึบ ฮึบ หวง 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 ลำดาบ เออเฮ้ยเอาไว้ล่วงแล้วล่วงแล้ว อืม อืมควงไป อือ ลำ ลำฮึบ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  อืม <laughs> ไม่แรงแต่มันอาวุธนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับร่างเถอะมันโกรธมันโกรธ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็น เป็นไรครับเป็นไรครับเฮียอย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งโกรธโอเคเราไหลไหลไหลไปเรื่อยพยายามเน้นหางไปก่อนนะครับผม ฮึบโอเค ฮึบ นี่โฟกัสไปยัง อุ้ยอุ้ยทำอะไรวะ ทำอะไรวะ ตีไปก่อน เฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมโอเคโอเค หางหางเน้นหาง มายังไม่แตกยังไม่แตกว่ะ อือ ห่วง เดี๋ยวหลบ ปึ๊บโอเค ท่าสไลด์เราเข้าท่าอยู่โอ้ผมไม่ได้เปลี่ยนชุดมาด้วยว่ะเริ่มชักจะเบื่อชุดนี้ละปึ๊บ แม่ใช้หลาย part แล้วเราต้องเปลี่ยนชุดบ้างนะครับผม มา Demon Mode ฮึบมาเลยฮึบ ควงไป เดี๋ยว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  ตีตี เน้นอยากเน้นหางอยากเน้นหาง อุ้ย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 กลับล่าง <laughs> แต่ไม่น่าหมดกลับล่างก่อน กลัวแววเฮ้หางเอาหางมา ลำ ลำ ลำเออขาดโอเคสวย มา ได้เวลาเอาหน้ามึงแล้ว ย้ำหน้าหน่อยขอย้ำหน้าหน่อยครับ เราไม่ได้จับนะ quest เราต้องฆ่ามันนะครับอ่ะของถนัดเราอยู่แล้ว เพราะเราจะไม่จับอยู่แล้วโอ้ยโอ้โห อุ้ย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  เดี๋ยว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 ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า เฮ้ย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  อืมมาไม่เท่าไหร่นี่ว่า เจาะเข้าไปจ้วงเข้าไป เจาะ อุ้ยอุ้ยอย่าดิ้นเอาหน้ามันเปิดหน้ามันแต่ว่าเราต้องให้แตกหลายๆจุดนะ ฮึบ ชิบหายละ ชิบหายละ เฮ้ยอย่า ดิ้นจังเลยพี่ ดิ้นจังเลยครับ มาเอาคอแล้วกัน เพราะเดี๋ยวเราจะเน้นเน้นแถวแถวหน้ามาละ หุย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 โอเคจบจบจบ ฮึบ ฮึบ ควง ปัน อืมล่วงไปเลยหนู Demon Mode ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบโอ้โหควงลำ <laughs> โคตรลำโคตรลำเฮ้ยชิบหายแล้วเราเก็บเก็บ buff ไม่เต็มว่ะ โอเค หนีปะไม่หนี โอเคหนีเว้ย อืมเดี๋ยวถ้ายังไม่ไปตีก่อน <laughs> โอเค ไปละ เฮ้ย มันโคตรไก่ที่ตัวม่วงกันเหรอพี่ ตัวเอ้ย ก็เหมือนกันนะครับผมดาบคู่ผมก็แทบจะไม่ได้จับเลยผมจับแต่แบบอาวุธใหญ่นะอย่างหอก แล้วก็ดาบใหญ่ ค้อน เออแล้วก็ดาบเล็กๆไอ้ของเล็กๆผมก็อาจจะเป็นพองแมลงนะครับผมนอกนั้นก็ไม่ค่อยได้จับนะจากภาคเก่าๆเรา sneak ได้ป่ะ ขอ sneak ได้ป่ะเอาได้ ควงไปดี มาเน้นหน้าปัน เออ เออ ฮึบ มันกรีด โอเค ใหญ่แต่ตัวนี่ว่าตีก็ไม่แรงนี่ว่า ว้า <laughs> ขอโทษ เฮ้ย เฮ้ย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  ประมาทประมาท ชิบหาย อืมหายแล้วเราไม่ได้ focus strike เลยเนี่ย ไม่มีแผลแล้ว ไม่โดน อยู่สูง อยู่สูงเกินไป ฮึบ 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 อุ้ยโอ้โหยังโดนอีกเหรอ เชี่ย แย่แล้ว เข้าขั้นแย่ ไม่น่าไปดูถูก <laughs> ไม่น่าไปดูถูกพี่แกโอ๊ย อ้าวปีนขึ้นไปสิเดี๋ยวก็ร่วงลงมาเองแหละเอาเอาเอา ไม่ปีนเว้ย เอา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  ฮึบ เอาเอาเอา <laughs> เฮ้ยพี่เป็นไรพี่ ใจเย็นๆลงมาคุยกันก่อน เออ อย่าร้องไม่เอาไม่ร้อง มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันนะครับผมพ่นอีกครั้งหนึ่งปรื๊ด อ่าแล้วเราก็ยิงร่วง นี่แน่อุ๊ยไม่นี่แน่นี่แน่ ขอกิน ดื่มฮอตดริงก์ สับหน้าไปดิ ฮึบ หวง หวง อืม อืมสับ สับ อือ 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 มันไม่ค่อยแตกเลยเว้ยเฮ้ย มาแล้ว ปาเลยโอ้ชิบหายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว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  ดึงลงมา ท่านี้ one shot kill นะครับไม่ได้ โอเค โอ้โหอุตส่าห์อุตส่าห์ควง focus strike เมื่อกี้ แหม บ้าบอยิงเชียว บ้าบอฮึบ หวงเข้าไป ฮึบ สับโอ้ยโห ปีกอุ้ยขาหลังมีสวย มาดิ สับไปดิ มาเลย มึง swinging หน่อยปัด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  เออ <laughs> สุดยอดเออไป กรีด อย่ากรีด โอ้ ขอควง ฮึบ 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 สับสับตรงไหนได้สับอยากได้ focus strike มากๆอือ อือมองตัวไม่เห็นแล้วตอนนี้ โอเค ล่วงปะล่วงว่ะ อือ อือ ปั่นปั่นไปก่อน ปึ๊บ ปั่น ขาหลังก็ได้อุ้ยแตกแตกเต็มเลยเราได้หลายรอบปะเนี่ย อืมมาได้ท่ากระโดดอีกปุ๊บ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 อืม ควงเป็นสีน้ำเงิน เราจะรวดเร็วขึ้น เมื่ออยู่ในโหมดนี้ โอเค สวยปั่นไปปั่นไปจังหวะนี้อย่าเพิ่ง focus strike อุ้ยโอ้โหยังโดนอีกเหรอ เฮ้ยอ๋อ stamina หมด <laughs> สวยแล้วมึงเอ้ย เป็นอาวุธที่มีท่า focus strike ที่มันที่สุดแล้วนะสำหรับดาบคู่ เออ ตับจับไม่โดนไม่โดนไม่โดนถอยมาแป๊บ ถอยมาอีกนิดถอยมาอีกนิดเออนี่ไง <laughs> ขอขอวิถีเล็งควงปั่นปรึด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  มีแต่ท่า <laughs> damage โคตรอย่างน้อยนี่ไงมา แปลง Demon Mode ควง ฮึบ โอ้ยโอ้ เฮีย หุยหุยหุย หุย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  แปลงร่างไปลุยกันต่อเติมเลือดครบแล้วลุยต่อ เออ ไม่โดน เออไม่โดนเว้ย มาเลย ปั่นหัวลงลงท้ายมั้งควง อืมว้าว มา ไม่ตายพี่แกไม่ตายว่ะ โอเคอุ้ยตัวม่วงมันตัวม่วงมันถึกถึกเว้ย ถึกถึกทนดีเว้ยคือเราอุ้ยตอนนี้ได้อีก อือหือสวยดี Demon Mode ปั่นหำ ขอควงหำหน่อยครับเฮียไม่โดนไม่โดน ควงลำดาบ หน้าแตกสวยนี่ลงมา ไม่ใจดีด้วย <laughs> โอเคแผลเยอะอยู่ สวยตีหน้าไปตีหน้าไป แปลงเป็น Demon Mode แล้วควง ไม่เข้าว่ะ เฮ้ย เฮ้ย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  ชิบหายแล้ว ลงมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทันป่ะ เฮ้ย โหเกือบไม่ทัน <gasps> เสียวเลยตะกี้ ดึงไม่โดน ดึงวืด โอเค มา ได้เวลาสนุกแล้วสิ ควงต่อดีรออะไรเล่า โอ้ย <laughs> เดี๋ยว ขอเติม ขอเติมน้ำยาป้าเชงก่อน โอเค เฮ้ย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  ฮึบ อืม มา เออ เจาะแล้วไปกันต่อเลยว้าว ว้าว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 โอ้ยทำไมหลุดวะ เฮ้ย ทำไมหลุดอะอ๋อมันมันพ่นเหรอ เฮ้ยทำไมหลุดวะ ฮึบหลบ อ่ะกลับล่างกลับล่างก่อน ชาร์จ stamina สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมโออยู่แค่นั้นแหละ โอเค มาอยู่ข้างหลังเว้ยไม่เป็นไรเว้ย สับ ลำลำไม่โดนไม่โดนแล้วไง ฮึ ฮึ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  โอเค อือ หวงหวง หวง อือ สับอันติเข้าไปลำ หืมหืมไม่โดนอีก โอเคได้มีแผลไหมหาแผลหน่อย หาแผลกันครับ เฮ้ยแผลอยู่ขาหลังว่ะ สับตีนแล้วไปเลยว้าว ควง ควง อืมจบสวย <laughs> เป็นอาวุธที่โคตรเท่ มามา perfect dash อีกกูสุดยอด อืม perfect dash เข้าไปแล้วก็อืม อืมเอาให้ stamina หมดไปเลยช่างมันอืมกูมัน <laughs> โอเค โอเค อยู่หลังไว้ มา มีอีกไหมมีแผลอีกไหม เหมือนจะมีที่หน้านะ ไม่มีว่ะโอ้ยโอ้โหสวยละ โหดาบเราทื่อแล้วด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวผมขอเติมยาแป๊บ พร้อมทุกอย่างพร้อมแล้วลุยกันต่ออืม ไปเลย ปึ๊บหวงสับตีนกันต่อเลยปึ๊บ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  ล่วงล่วงป่ะล่วง อืมโอ้ยโอ้กระโดดกระโดดมันก็ได้เว้ยโอเคโอเค ไม่ต้องโฟกัสไฟก็ได้ ปาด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  สับ นี่แหละนี่คือ combo combo ที่ง่ายที่สุดของอาวุธทั้งหลาย ชิบหายละจะเต็มไม่ได้ อย่าปั่นเพลินนะเอ้ย มาเลยหนูจะไปไหนหนาแล้ว ปั่น ปึ๊บ เออโดนป่ะ อุ้ยโอ้โห โดนป่ะเนี่ยโอเคโอเคมันมีแผลอยู่ ไม่โดน สับโดน ไปต่อดิ ไปต่อเลยอุ้ยเอ้า ไม่หลุดวะ ไม่ไงหลุดไม่เป็นไร เออแปลงร่าง ฮึบ ฮึบฮึบ โอเคกรีด เอาไงจะตายว่ะพี่แกกะโหลกแล้ว พี่แกกะโหลกแล้ว แย่ละ ชิบหายละเดี๋ยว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  ดึง ลงมา <laughs> หลบก่อน หลบหลบเลยแบบนี้หลบเลย โอเค ขอเติมยาแป๊บ ปุ๊บรึม โอ้โหถึกเว้ย อึดมากอะ คือแบบ แต่ก็ไม่ได้แรงแล้วก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะ ถ้ามันค่อนข้างช้าแล้วก็เป้ามันค่อนข้างจะ เป้าเป้าใหญ่ฮึบ โอเคโอเคไม่โดน ฮึบ ฟัน ฮึบไม่โดน <laughs> ทำอะไรเนี่ยเออ ตายโอเค เฮ้ย แค่เนี้ย ปัดโทเอ๋ยเออ ควง เฮ้ยฟันดีไว้เฮ้ยควงอย่างเดียว ควงอย่างเดียวไงโอ้โหแต่ว่าเราแอบหลุดเยอะอยู่นะ เออ อาจจะกดไม่ทันนะครับผม ก็โอเคนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Jin Dahaad พร้อมกับดาบคู่ไฟของเรานั่นเองโอ้โหถือว่าเป็นตัวที่ เหมาะกับอาวุธชิ้นนี้นะเออหรือว่าเป็นอาวุธชิ้นที่เหมาะกับมอนตัวนี้แล้วกัน เออเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ดาบคู่เล่นด้วยแล้วแบบเออมันมันดีนะครับผมเพราะว่าดาบคู่เนี่ยถ้า focus strike มันยิ่งยาวมันยิ่งแบบควงนานแล้วก็ทำ damage ได้ค่อนข้างสูงนะครับถ้าตัวยิ่งใหญ่อะนะก็ยังไงก็ลองไปหยิบเล่นกันดูนะครับผมส่วนใครที่อยากให้ผมไปตีตัวอะไรหรือว่าเล่นอาวุธอะไรนะครับก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้เลยหรือว่าพูดคุยเล่นกันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe ให้ผมนะครับผมอย่าลืมกดไว้ผมด้วยคนละหนึ่งครั้งนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับผม